แล้วทำไม คนที่เป็นเบาหวานมานานๆนะคะ ถึงใช้ยาไปเท่าไหร่เนี่ยก็ถูกปรับยาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรตอนนี้เรากำลังแก้ไข ที่ปลายเหตุอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับคนที่เป็นไทป์ทู การรักษาในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงนะคะ สาเหตุมาจากตรงนี้ถูกไหม การกินที่ไม่เหมาะสม การเผาผลาญที่ลดลงเนื่องจากอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อที่หายไปก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ คือเผาผลาญได้น้อยลง กินมากไม่ได้ออกกำลังกายพวกนี้นะคะ กินจุบกินจิบกินทั้งวัน มีการกระตุ้นอินซูลินอยู่ตลอดเวลานะคะ ปัจจัยพวกนี้ทำให้ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยสูง ถูกไหมนะ การที่เราทานเยอะๆเนี่ยมันกระตุ้นอินซูลินให้ออกมา พออินซูลินสูงปั๊บ อินซูลินก็ไปกระตุ้นเซลล์นะคะ เซลล์ร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อตับแล้วก็เซลล์ไขมันนะคะ เซลล์สามอย่างนี้หลักๆนะคะ ก็จะเกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมา พอพวกนั้นดื้อมันไม่ยอมรับอินซูลินอีกต่อไปแล้วอะนะคะ แต่ทีนี้ พอเราไปที่โรงพยาบาลไปตรวจเจอใช่ไหม เซลล์มันดื้ออยู่เนาะ แต่พอไปตรวจเจอปั๊บว่าน้ำตาลในเลือดสูง เราเป็นไงคะ เราได้ยากลับมา แต่พอได้ยาใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะ ได้ยามาปั๊บพยายามคุมอาหารแหละ บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย ก็คุมดีแล้วนะ บางตัวกินแล้วใจสั่น น้ำตาลต่ำนะ พอได้ยาบางอย่างมากินแล้วน้ำตาลต่ำใจสั่น แต่ทำไมพอกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ น้ำตาลไม่เคยลงเลย ได้ปรับยาเพิ่มขึ้น เป็นเพราะอะไรทำไมถึงปรับยามากขึ้น แล้วน้ำตาลก็ลดไปแป๊บเดียวอะ ทั้งๆที่ก็กินเหมือนเดิมนะ กินเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็พยายามที่จะคุมด้วยนะคะ แต่ว่าทำไมน้ำตาลไม่ค่อยจะลงเลย เพราะอย่างที่หมอปอบอกว่ายาเนี่ยมันทำหน้าที่แค่ทำยังไงก็ได้ให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาเท่านั้น แต่สิ่งที่จะแก้จริงๆคือตรงเนี้ยยามันไม่ได้ช่วย ทุกอย่างนะคะที่เข้าสู่ร่างกายของเรา เราจะต้องรู้นะ อะไรที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราจะต้องรู้รวมไปถึงยาด้วยนะคะ ยาเนาะก็มีหลายกลุ่มเลยนะ หมอปอพูดคร่าวๆละกันนะคะ เพราะว่ายามันมีเยอะมาก ซึ่งหลักๆนะคะ มันก็จะออกฤทธิ์ตามที่ต่างๆ มันจะทำยังไงก็ได้ให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันออกไปนะคะ ก็จะออกฤทธิ์บางตัวเนี่ยออกฤทธิ์ตั้งแต่ที่ตับอ่อนก็คือเพิ่มอินซูลินเพื่ออะไรเพื่อให้อินซูลินน่ะเอาน้ำตาลออกไปจากเลือด อันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ ทำหน้าที่เพิ่มอินซูลิน กลุ่มนี้ได้แก่อะไร มักจะเป็นยาที่กินก่อนอาหาร ก็ถ้าเป็นชื่อสามัญเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่นพวกที่ลงท้าย ไอ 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 ทั้งหลายนะ ปีไซนะคะ กิคาไซ อะไรต่างๆ ไกลเบนคลามาย ไอ ดี อี นะคะ พวกเนี้ยนะคะ เนี่ยลงท้ายพวกเนี้ยนะ จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งกระตุ้นให้ตับอ่อนเนี่ยปล่อยอินซูลินออกมามากขึ้น เพื่อที่จะเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าไปเก็บสะสมเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะจุดประสงค์คือเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือด ถูกไหม ก็คือยาจะออกฤทธิ์ยังไงก็ได้นะคะ ที่ตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยออกไปจากเลือด ให้เราเห็นตัวเลขแล้วแบบเออเราพอใจว่าน้ำตาลมันลดแล้ว แต่สาเหตุจริงๆที่มันเกิดจากการดื้ออินซูลินตรงเนี้ย มันไม่ได้แก้นะคะ กลุ่มแรกส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มที่ทานก่อนอาหารที่ลงท้ายด้วย ไอ ไอ ทั้งหลายเนาะ ผลข้างเคียงของมันก็อย่างเช่นทำให้เกิดใจสั่นน้ำตาลต่ำ ถ้าเกิดเราคุมอาหารได้ดีอะนะคะ ถ้าเราปรับอาหารได้ดีเราลดคาร์โบไฮเดรตลง เราทำ ไอ เอฟ นะคะ พวกเนี้ยพอร่างกายเราดีขึ้นการดื้ออินซูลินเราน้อยลงแล้วอะค่ะ พอร่างกายมันใช้น้ำตาลปกติได้แบบได้เป็นปกติกลับมาเผาผลาญได้เป็นปกติ แล้วออกกำลังกายเผาผลาญได้เป็นปกติ ทำ ไอ เอฟ นะคะ แล้วก็ร่างกายดีขึ้นแล้วเนี่ย แต่ถ้ายังมียาในกลุ่มนี้อยู่อะ ยาก็จะทำให้ยิ่งไปลดระดับน้ำตาล ก็ทำให้เกิด ใจหวิวใจสั่นขึ้นมานะคะ ดังนั้นในกลุ่มเนี้ย กลุ่มที่ลงท้าย ไอ ไอ ทั้งหลาย แล้วก็ที่มักจะให้ทานก่อนอาหารเนี่ย หมอปอก็จะลดเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ใน ในคนไข้ที่ดูแลอยู่นะคะ ทั้งคนไข้ในคอร์สออนไลน์ คนไข้ส่วนตัว หมอปอก็จะให้หยุดไอ้กลุ่มเนี้ยไปก่อน ก็คือไอ้ตัวที่ทานก่อนอาหารนั่นเอง กลุ่มสองนะคะ อันนี้ทำหน้าที่อะไร อันนี้ทุกคนน่าจะได้เนาะ เมทฟอร์มิน เมทฟอร์มินอยู่ในกลุ่มที่สอง ทำหน้าที่ ในการออกฤทธิ์โดยการลดการสร้างน้ำตาลจากตับ ตับเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญนะคะ พลังงานต่างๆ ทั้งไขมันนะคะ เกี่ยวกับระบบเผาผลาญทุกอย่างนะคะ ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดตับก็ช่วยเรานะคะ ตอนเวลาที่เราไม่ได้ทานอะไรเลยอะ เวลาที่เราไม่ได้กินอาหารอะ ร่างกายเรามันยัง มันก็ยังจะต้อง คงระดับน้ำตาลในเลือดเอาไว้ถูกไหม พยายามให้ระดับน้ำตาลมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถ้าในภาวะปกติที่เราไม่ได้มีปัจจัยจากยาหรือว่าปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆมารบกวนน่ะ เราไม่มีทางน้ำตาลต่ำ ถ้าเราไม่ได้กินยาเราไม่มีทางน้ำตาลต่ำ เพราะว่าร่างกายมันจะมีกลไกนะคะ ในการที่คงระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย พยายามให้มันเป็นปกติมากที่สุด นะคะ ซึ่งตับเนี้ยก็ทำหน้าที่หนึ่งนะคะ ในการสร้างกลูโคส สร้างน้ำตาลขึ้นมาเวลาที่เราไม่ได้ทานอาหารนั่นเอง ไอยาเมทฟอร์มินตัวเนี้ยมักจะได้หลังอาหารเนี่ย อันเนี้ยทำหน้าที่ในการลดน้ำตาลกลูโคส พอน้ำตาลที่สร้างจากตับน้อยลง น้ำตาลในเลือดก็น้อยลง เห็นไหมมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของเซลล์ที่มันมันดื้ออินซูลินอะ เซลล์ที่มันเต็มแน่นไปด้วยน้ำตาลไปด้วยไขมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยนะคะ กลุ่มที่สามก็ พวกที่ลงท้ายว่ากิทาโซนนะคิทาโซนมันก็จะทำไงทำหน้าที่ให้กระตุ้นนะคะให้ร่างกายเนี่ยเก็บน้ำตาล เข้าสู่เซลล์มากขึ้นอีกออกฤทธิ์ที่เซลล์กล้ามเนื้อรวมไปถึงเซลล์ไขมันด้วยก็เหมือนยิ่งอัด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 น้ำตาลเข้าไปเก็บอีก โอเคไหมดังนั้นนะคะมันไม่ได้ทำให้มันปลดปล่อยอะนะสาเหตุของเบาหวานชนิดที่สองเซลล์มันดื้ออินซูลินมันเกิดจากการที่มันภาวะร่างกายมันเกินอ่ะมันท่วมท้นอ่ะการที่เราไปเก็บเข้าไปอีกอ่ะมันยิ่งทำให้มันดื้อมากยิ่งขึ้นส่วนกลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่ห้าออกฤทธิ์ที่ลำไส้กลุ่มที่สี่เนี้ยก็อย่างเช่นที่ลงท้ายด้วยพวกกิปตินนะ ลองดูยาของตัวเองนะอะไรที่เข้าปากตัวเองอ่ะต้องรู้นะคะอันเนี้ยก็จะออกฤทธิ์นะคะที่ลำไส้แต่ว่าผลของมันเนี่ยเกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้น ให้ตับอ่อนเพิ่มอินซูลินออกมาทำให้เก็บน้ำตาลเข้าสู่เซลล์มากขึ้นไปอีกนะคะเก็บน้ำตาลเข้าไปอีกนะกลุ่มนี้นะคะออกฤทธิ์แบบนี้ก็มีผลในการลดระดับน้ำตาลในเลือดเขาถึงเรียกว่ายาเบาหวานหรือยาลดน้ำตาลในเลือดไงคือทำยังไงก็ได้ให้น้ำตาลในเลือดมันหายไปนะคะซึ่งในการรักษาโดยไม่ใช้ยาเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะเราต้องการกำจัดเซลล์ดื้ออินซูลินโอเคไหมนะกลุ่มสี่นะส่วนกลุ่มที่ห้าออกฤทธิ์ที่ลำไส้เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวอะคาโบสนะคะอันนี้มี อันเดียวเนาะอะคาโบสนะ อันเนี้ยนะคะทำหน้าที่ในการลดการดูดซึมน้ำตาลจากการที่เรากินเข้าไปอ่ะแล้วร่างกายมันต้องย่อยใช่ไหมย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไอยากลุ่มเนี้ยมันจะช่วยในการลดการดูดซึมก็คือยับยั้งการดูดซึมอ่ะก็เลยทำให้น้ำตาลไม่เข้าเลือดกลุ่มนี้ก็จะเป็นยาที่แบบแพงขึ้นมาหน่อยเป็นยาพวกนอกบัญชีนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงมันไม่ได้ไป ยุ่งกับพวกอินซูลินหรือว่าไม่ได้ไปทำให้พวกเซลล์ดื้ออินซูลินเนี่ยมันแย่ลงแต่ทีนี้มันก็มีข้างเคียงของมันอีกก็คือพอน้ำตาลมันไม่ถูกดูดซึมอ่ะน้ำตาลมันค้างอยู่ในลำไส้เยอะๆอะค่ะ ก็เลยทำให้ยังไงคะท้องอืดถูกไหมนะคะท้องอืดนะได้มันยาทุกตัวมีผลข้างเคียงทั้งนั้นกลุ่มสุดท้ายอันนี้ก็เป็นยาตัวใหม่ล่าสุดเลยไตเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ในการ กรองนะคะกรองของเสียออกจากร่างกายแต่ปกติเนี่ยไตอ่ะมันจะไม่มองว่าน้ำตาลเป็นของเสีย ไตจะมองว่ากลูโคสเนี่ยมันเป็นของดีมันก็จะเก็บกลับเข้าสู่เลือดนะคะไตเราไม่ได้มีปัญหานี่ถูกไหมเรามีปัญหาที่เซลล์ดื้ออินซูลินไตเราไม่ได้มีปัญหาไตเราก็ดูดกลับน้ำตาลกลูโคสเนี่ยกลับเข้าไปได้ เป็นปกติ พอดูดกลับเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้น้ำตาลมันมันเหลืออยู่ในเลือด คือมันมีของเดิมอยู่แล้วไง แต่พอไตดูดกลับอีกก็เลยมีน้ำตาลอยู่ในเลือดอีก ทีนี้ยาในกลุ่มนี้กลุ่มใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นยาที่ค่อนข้างมีราคาด้วยแพงด้วย ลงท้ายด้วยไกฟอซินนะคะ พวกนี้ยาในกลุ่มนี้นะคะ มันก็จะยับยั้งนะคะ ไม่ให้ไตเนี่ยดูดกลับน้ำตาล ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันเพิ่มการขับน้ำตาลออกทางไตนั่นเอง ขับน้ำตาลออกทางไตแล้วไปไหนก็ไปที่ปัสสาวะนั่นเอง ยาเบาหวานเนี่ยมีหกกลุ่มหลักๆนี้แหละ จะเห็นได้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ มันเป็นการรักษาที่ตัวเลขอ่ะ เป็นการดูแลที่ผลแลบอ่ะนะคะ แต่การที่เราจะจัดการกับภาวะดื้ออินซูลินที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยค่ะ มันจะทำได้ยังไง มันอยู่ที่ตรงนี้ของเรา เห็นไหม ปอสอนให้ทุกคนเป็นหมอเลยนะวันนี้ <laughs> อยากให้รู้อ่ะ อยากให้รู้ตัวเองอ่ะนะคะ อยากให้รู้ตัวเอง อยากให้เข้าใจร่างกายอ่ะ เราจะได้ดูแลร่างกายตัวเอง แล้วก็รักษาแบบที่มันยั่งยืนอ่ะนะคะ ไม่ได้ ไม่ใช่แค่แบบเราหวังผลตัวเลขแค่เพียงชั่วคราว เราต้องการการรักษาที่ยั่งยืน หมอปอเชื่อว่าทุกคนอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ไม่มีใครอยากจะกินยาไปตลอดชีวิตแล้วนะ ปัจจุบันนะคะ เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเราไม่ต้องกินยาแล้วอะนะคะ ใครที่ทานยาอยู่ก็สามารถลดยาได้เห็นตัวอย่างมากมาย หน้าเพจของหมอปอ คนไข้ของหมอปอนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องแก้คืออะไร คือตรงนี้ ตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงการกิน ถูกไหมคะ การใช้ชีวิตของเรา ที่การแก้ไขที่ต้นเหตุคืออะไร คือตัวเราเองนะ คือตัวเรา คือการใช้ชีวิตของเรา แล้วทุกคนพอสุขภาพดีขึ้นน่ะ ยาที่มันรักษาที่ปลายเหตุอะค่ะ ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป โอเคไหม แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้หมอปอบอกให้ทุกคนเลิกกินยา ไม่ใช่นะคะ การที่เราจะแก้ที่ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ย มันใช้เวลานิดนึง ถูกไหม เพราะเราเป็นมาตั้งนานแล้ว บางคนเป็นมาสิบปี ยี่สิบปีนะคะ เป็นมาตั้งนานแล้ว แต่หมอปอจะบอกว่าถ้าทุกคนรู้วิธีการทำ ไอ เอฟ ที่ถูกต้อง การกินอาหารที่ถูกต้อง มันใช้เวลาไม่นาน เหมือนกับคนไข้ของหมอปอหลายคนเนี่ย เป็นมา ยี่สิบ ปี บางคนก็หยุดยาหมดแล้วใน สอง เดือนนะคะ เป็นมา สิบ ปี ก็เดือนนึง หรือคนที่ยังไม่กินยาเลยแป๊บนึงก็ปกติแล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้ในการใช้ชีวิตไปได้ตลอด